สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่น้องอยู่ในช่องเว้าสู่กันฟังนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวเฒ่าสิพาพี่น้องไปไต้อึ่งนะครับ เพราะว่ามื้อนี้นะครับ มันฝนตกลงมานะครับ ตกแฮงเติบอยู่นะครับ ปีนี้นะครับ บ้านเฮาก็รู้สึกว่าฝนสิน้อยไปหน่อยหนึ่งนะครับ เข้าเดือน 6 เดือน 7 แล้วนะครับ เพิ่งมีฝนตกมาเทื่อเดียวนะครับ ตกหนักมาเทื่อเดียวนะครับ นอกนั้นก็ตกกะปริบกะปรอยนะครับ ส่วนมากอะมีแต่ลมหลายกว่านะครับ บ่ค่อยมีฝนนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ตกมาหนักนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงนี้นะครับ ก็อึ่งก็คงสิออกนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปไต้อึ่งนะครับ ซึ่งสิได้น้อยได้หลายส่ำใดนะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ติดตามไปเบิ่งนำกันนะครับ มื้อแลงนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าสิพาพี่น้องไปไต้อึ่งนะครับ สำหรับอึ่งนะครับที่ไต้กันส่วนมากนะครับ ก็สิเป็นอึ่งเผานะครับ อึ่งเผานะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีอยู่สามชนิดนะครับ ที่คนนิยมไต้กันนะครับ ก็คือหนึ่งอึ่งเผานะครับ สองอึ่งย่างนะครับ สามก็อึ่งแดงนะครับ ซึ่งนอกจากอึ่งแล้วนะครับ ก็สิมีกบมีเขียดนะครับ แล้วแต่ผู้ใดสิหมานนะครับ แต่ว่าหลักๆนะครับ ออกตอนกลางเว็นจั่งซี้ก็คงสิเป็นอึ่งนะครับ พวกนี้รู้สึกว่าสิเขียดตะปาดหลายนะครับ นี่ครับ เขียดตะปาดนะครับ อึ่งยังหลายอยู่ครับ แฮ่งเดิกเท่าใดแฮ่งออกมาหลายนะครับ อึ่งนะครับ แต่ว่าได้หลายแล้วนะครับ ก็คงสิพอแล้วนะครับ กลับบ้านนะครับ พอกินแล้วนะครับ ส่ำนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้นะครับ มื้ออื่นนะครับ สิมาเฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องกินนะครับ กะเมนูหลักๆ นะครับ ที่นิยมเฮ็ดกันก็คือต้มส้มนะครับ ต้มอึ่งนะครับ แล้วก็ย่างนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดสองเมนูนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วกินนำกันนะครับ สำหรับอึ่งมื้อนี้นะครับ ที่ได้มานะครับ ครับ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องกินนะครับ ก็คืออึ่งนะครับ ที่เฮาไต่มาเมื่อคืนนี้นะครับ สิต้มส้มนะครับ แล้วก็ย่างนะครับ สู่พี่น้องกินนะครับ กินสวยนำกันนะครับ กินงายนำกันนะครับ มานะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากกินต้มอึ่งนะครับ มานะครับ มากินนำกันนะครับ ต้มอึ่งแม่ไข่นะครับ กินมันๆ แซ่บๆ นำกันนะครับ ปีหนึ่งกินนะครับ เทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับต้มอึ่งนะครับ มาบ่ได้กินตลอดไปนะครับ เรียกว่าอาหารตามฤดูกาลนะครับ ปีละเทื่อนะครับ มานะครับ แซ่บๆ นำกันครับ
มันบ่เบื่อบ่
เต้าอะ มันหยัง
โอ้ ใส่เด้อ สักไข่ออกเบิ่งเด้อ
อันนี้ก็
เดี๋ยวไข่มัน ใครกินมากินเด้อ
ต้มอึ่งแม่ไข่วะเนี่ย
แม่ไข่พุ่นน่ะ มีแต่แม่ไข่พุ่นน่ะ เป็นหยัง
ก็เลยว่า เอ้า ไข่อึ่งคือเป็นจังซั่น เขาสิว่าเด้นี่
ไข่อึ่งมันก็บ่มีขนดอกเว้ยเนาะ นัวแล้ว แซ่บละ พุ่นน่ะ
โอ้ย ฮ้อนไปดูดิ
นั่นน่ะพัดลมน่ะ สองตัว ดูดิ เอาลง
เอาบ่ปั้นเลย
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ให้กำลังใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามช่องบ่าวเฒ่าแน่ก็แล้วกันนะครับ ส่วนคลิปหน้านั้นสิเป็นอิหยังนะครับ บ่าวเฒ่าสิเอาเรื่องหยังมาสู่ฟังนะครับ ก็คอยติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ